มากินส้ม เห็นแล้ว อู้ย น้ำลายไหลอยากกินแรง มีบักแซวค่ะ บ้านยายนางเอิ้นบักแซวเด้อค่ะเด้อนี่ บักแซวค่ะ ยายนางสิตำบักขามน้อยค่ะทุกคน อันนี้ ผักกะแยงนาหอมหอมเลยค่ะ เอามาให้ยุบ ไปค่ะทุกคนไปตำกันเลย มาค่ะทุกคน มาตำกันเลยใส่พริกเลยค่ะนี่ น้ำตาลค่ะ ผงชูรส ยายนางได้กล้วยมาเสริมเด้อค่ะเด้อ ทีแรกสิตำบักขามกับบักแซว บัดนี้ออกไปเอาผัก ไปได้บักกล้วยมานำค่ะ บักขามลงใส่เลย ตำบักขามค่ะ โอ้ย พู้นล่ะทุกคน ตำบักขามค่ะทุกคน พอดีไปเห็นกล้วย ใส่กล้วยนำค่ะ นี่ บักแซว บ่ได้มีปลาแดกตอนเด้อค่ะเด้อ ยายนางบ่กินปลาแดกตอนปลาแดกดิบ ได้แต่ส่ำนี้ล่ะค่ะทุกคน โอ้โห ปรุงเลยค่ะ น้ำปลาร้า พู้นน่ะ สุดยอด น้ำปลา ย่องให้เข้ากันค่ะบัดนี้ โอ้ย หอมขนาดเลย ซิมกันเด้อค่ะเด้อ น้ำลายไหล อื้อหือ ได้การแล้วค่ะทุกคน โอ้ย คุณน่ะ วิธีการยายนาง คน วางอันนี้ก่อนซ้อน คุณน่ะ เห็นบ่ค่ะ ตำบักขามน้อย ใส่บักแซวค่ะ ใส่กล้วยหน่วยหนึ่ง อุ้ย คักหลาย พุ่นน่ะ ฟังเสียงขวดโคกโลดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อืม ผักกับยายนางกะ ใบบักยม หอมห่วยๆแล้วค่ะนี่ ไปค่ะ ไปกินกันเลยค่ะนี่ แล้วแหละ มาค่ะทุกคน มากินกันเลยค่ะทุกคน อุ้ย พูดอะ ตำมะขามน้อย ใส่บักแซวแซ่บๆค่ะ ฝากพี่ตาน้อง อืม คักหลาย ลืมบอกพี่เจ้าน้องว่า ผักกับผักแก้ม ผักกะแยงนาหอมๆแซ่บๆค่ะ เข้ากัน ใบบักยม อันนี้ดอกบักอื้อ น้ำไร่น้ำสวนเท่านั้นแหละ อืม ดอกบักอื้อหวานค่ะ ในบักแซว อืม ขาดบ่ได้ ข้าวเหนียวคือเก่าค่ะ คำใหญ่ๆ จ้ำเบะลงเลย อืม อืม สุดยอด ใบบักยม ตักไปถึกแต่ใน <laughs> ในบักแซว ขอโทษขออภัยค่ะ อื้อหือ ยอดผักกะแยงนานี่เข้ากันคักค่ะ ลองมาเด้อพี่น้องเด้อ ยอดบักยม อื้อคัก ใบบักยมอ่อนๆค่ะ มะกล้วยมีสองหน่วย ตำให้หน่วยหนึ่งไว้กินกับหน่วยหนึ่ง อืม อืม ตำบักขามน้อย ใส่บักแซวค่ะ บักแซวหรือบักกอกน้ำ คำนี้ฝากพี่ต่อน้องเด้อค่ะเด้อ อืม อืม ผักกะแยงนาใส่บัดเนี่ย หอมห่วยๆค่ะ แซ่บ โอ้คัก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  ลองมาเด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้อง สุดยอดคัก อ๋อคลิปนี้น่าให้ลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะที่สนับสนุน ขอบคุณที่รับชม ให้กำลังใจ ยายนางกับบ่าวพันธุ์ Channel ค่ะ ขอบคุณมากมายค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย